ไหนเป็นไงมา
นู้อยู่ครึ่งครุแล้ว
ไหนดูมือสิ ครัวอยู่ไหนฮะ
นั่นครึ่งครุแล้วกับลูกลูกสาว
เหรอ โหดีจังเลยไปพาไปดูหน่อยสิ อุตส่าห์มาก็ได้ทุกๆคนเนาะ
จ้า
ทุกคนมาคือได้จะได้มากได้น้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครอบครัวหนึ่งนะมาสามคน
ใช่แบบนี้ก็คือผลพวงที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะเนาะเช่นมีลูกเยอะก็ได้เยอะ
จ้า
<laughs> ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
อันนี้ถ้าอันนี้ขอขอไล่รอบที่สองเนาะนะ
จ้า
ของเมียน
นายดูซิขอรอบที่สองอ้าวสวัสดีครับ
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาเหรอครับโอ้ไหน <clears throat> ใครใครส่งข่าวแจ้งข่าวให้บ้าง
เพิ่งมา โอ้ยยายโจด
บอกว่าไง
หาบ
เหรอ
จับมวนลง ไอ้มอยูให้ดิ
โอ้ มาตั้งแต่ใกล้ๆเริ่มต้นนะอันนี้ก็คือ มีมีนกพิราบสื่อสารแจ้งว่าเฮ้ยรีบมาบอกงั้นนะ ไหนของ คุณแม่งู แสดงว่าจะพบรักแน่ๆเลยในกุดน้ำใสเจองูไหนดูสิ
เราปี้ตูน
หน้าเนียง
บองบองใบกี่ปรับทำไงโมไล
นี่ไง
นู่นจิตเลยหลกใบหลกบุญ
เนี่ย
ของหนูว่าเยอะแล้วพี่เป็นกิโลแล้วนี่
ไหนขอโอ้โห ท่านผู้ชมที่พี่เข้ามาเมื่อสักครู่นี่เองเนาะ
อ๋อก็
เหนื่อยแล้วค่ะ
ก็มาครบก็มาตั้งสามคนเนาะ
อ่าลูกสาวผมก็มาด้วยหลานสาวนี่สุขยันขันแข็งนี่แหละเด็กเสยยืงเจ้าไห่เล่นเมนแต่ดาวกิจกรรมปุ๊บโมจุยโร
ก็ช่วยกันเนาะจะได้กลับบ้านไว
นี่ดูสิ ใช่ มีบรรยากาศแท้ๆเลย คือคือทุกคนมาในย่อมได้เนาะ
ๆจะได้กันทุกคน
อืม นี่ นี่แหละวิธีจับ
ก็แป๊บแป๊บเดียวก็ได้
อืม ไหนพี่นีได้เยอะไหมดูสิ
นี่เกือบจะบ้าน
หลานสาววิธีกรรมเขาใช้น้ำสาดตะลุยได้นี่ นะ
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาแต่ได้กับเขาเนาะ
กำลังได้แค่นี้
ไหนดูสิ โอเค
ต่อเลยในจรมัน
ไหนพี่หมอไหนของลูก
นี่คมลง
โอ้ไหนดูสิเนี่ยดูสิท่านผู้ชมของแท้ๆเลยเนาะ
นี่ เอา
บัง
เมียนไล่สดเอาเด็กคนนี้ด้วยหันหน้าไปทางนู้น
เหรอแม่ก็มาเลย ให้พ่อเขาดูอยู่อะ
สู้สู้เงยหน้าเออ
หันหน้าสิลูกโอ้สู้สู้ โอ้เก่งเก่ง
สู้ค่ะ
อืม ดูพี่หมอนเข้าสาดน้ำเห็นไหมเนี่ย
วิถีชีวิต
เนี่ยมีลูกสาวสองคน มาช่วยกันอย่างขมักเขม้นทีเดียวเลย โอ้ นุ่มมอนนุ่มมอนมาตู้ เด็กเกือบถ่า อืม
ก็เนียงมันเคยหนูโน
เดี๋ยวถัดไปทางรูปไหนเด้อพี่พี่ใหม่เด้อ
จ้า
มาเลยลงมาเลยเยอะๆเลยนะท่านผู้ชมมาอีกแล้วกำลัง <laughs> ดูสองคนนี้เข้ามากันสองคนช่วยกันจับ ดูสิอย่าเยอะไหมได้เยอะไหมไหนลูก นี่ดูสิเขาจับแป๊บเดียวได้ตั้งเยอะแยะเลย เก่งมากเลยดูสิวันอาทิตย์เขาก็ไม่นิ่งดูดายเขาก็ไม่จับ แมงจีโซนนี่แหละเด็กวัยรุ่นบ้านผม ขยันทั้งนั้นแหละ เขา มาหาเนี่ยดูสิ แท้ๆเลยออฟเอ้ายังอยู่เหรอ อันนี้มารายรอบสอง อืม น่า เป็นพ่อเรื่องกระโมดหนู เล่นดูสิลุงดูลูก นี่ไง โอ้หาแค่สองคนเอง เยอะแยะหมดเลยเก่งเมนเจ้า ไหนออฟอยู่ไหนโลก น่าน่า นี่ของใครของของใครครับเนี่ย
ข้างหน้า
ของนายอ่ะเขาน้องรักวิ่งเนาะหนู เดี๋ยวตาไปอีกฝั่งนู้นนะ
ขี้มาไหนขี้
นี่นะ
เมียน
<laughs> บางตามไทยเสียงเหมือนพี่สาเลย
อะไร ฮะ
<laughs> นี่ของ บอกที่ของใคร
ไม่รู้ ได้ไปแล้วหนึ่งครูอันนี้อันนี้อันนี้เอามาหลัง
อ๋อมาหลังใช่ไหม
เอาไปเก็บไว้บ้านแล้วครูหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปฝั่งนู้นเด้อ
ไปเลยไปเลย
โอ้ไล่เลย
จะไปกินข้าวแล้ว
<laughs> เขาห่อข้าวมาแล้วนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ทางนู้นนิดหนึ่งก่อน จบซันโมมาราซันสต็อปอนุ บ้านเทียนบาง อีนารานมันโมราน จ้า โมมาราเตียนซันอันนี้
อายโย
มันสเกิล อีนายใหญ่บ้านน่ะ
บ้านไหน
อืม
มือวะ
โอ้นี่ไงโอ้บ้านรอลงนอบอง สะอาดพองนักคนบองนักคนบองอยู่นี่
นี่
บองนี่ครูที่สองในนี่ใช่ไหมนะ
นี่ครูที่สอง
ใช่ครูที่สองบาส
นั่นปรับคุณสดไปกับเทียบ แบบเธอสอดไปกี่ไรเล่นจะอังจุ
เออบองท่าเรา
กี่ร่างเพลงคาราโอเกะเฮ็ดไม่หลังเซลซะ
เนาะ เนี่ยมีแต่พี่น้องเราเลยมาหาบางปวนยืนเท่านั้นแหละดูสิ เฮ้ยเป็นให้บาง นี่ไม่บ้านเราก็เป็นนี่ <laughs> ใช่ อีน้ำแม่รานเมื่อโอ้ยกระลักกรูหอย ไอ้แจ็คแม่ไอ้มันลังกะลักครูหอยนี่
แม่เจ็บเก่งเจ๊ให้แม่เจ็บหนูมือวะ มือลัง
ลุยห้อย
หิวน้ำมากเลย
จริงเหรอไอ้มาตั้งแต่กี่โมง
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอาแต่ตัวและหัวใจ
เนาะ
นู่นนู่นถอนนู่นนู่น เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยความดันขึ้น
ดันทุรังหรือเปล่า
ไม่เลย
ดันจริงใช่ไหม
ดันจริงเลย
ไม่เห็น
สองโรคเลย
เฮ้ยได้ไงไอ้แจ๊บไอ้แจ๊บ
เออ
เองมาช่วย
ไอ้แจ๊บมันรู้แล้ว
ดูสิแม่เองขยันขันแข็งมากทีเดียวเลย
แม่เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
อืม
ยัง โทรปรับกระน้ำได้เวียบานเวียเวียเต้
ไม่เห็นตองมือ
เวียเวียเดชเวียมันเหนื่อยมัน
อืมเอ็งมากี่โมงแต่กี่โมงเนี่ย
มาตั้งแต่ตีห้า
บอก
นี่ไงเห็นไหม
อุปกรณ์เสริมท่านผู้ชมโชว์สิ
กุศลเสริม
นี่ไงโหไม่ไม่พลาดเลย
ในปลาเลย
สุดยอดเลยพี่สาวเพื่อนน้องสาวกูเว้ยน้องสาวฉัน
ปีหน้าครูเอง
ครูอมน้องพี่นง
บ้านคละ
เตพ่อบาน
นี่
ในท่านผู้ชมน้องก็ถามว่าไอ้หน้าครูบังเอง
เออก็นั่นแหละเดี๋ยวตอนขึ้นไปแล้วค่อยใส่
ขอบคุณมากมายเลยสำหรับน้ำใจพี่สาวพี่น้องเราเนาะ
เออ เออนุ่นนุ่นไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวพี่ไปทำข่าวนิดนึง
หายหายเสาหลงไม่เห็นเลยเสาหลงเขาไม่มาหรอก
เออนั่นสิ จะไปไหนดูที่ลูกดูก่อนได้ไหมครับ ได้ไหม ไหนไหนอยู่ไหนอะ ที่หน้ากระหมด
อยู่ตรงไหน
โอ้อยู่ทางนั้น อืม อันนี้มาสัมภาษณ์รอบสองดูสิไหนอะ ไหนกระมอ ได้ไหม โอ้ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไหนอะ แบมือที่เออจริงด้วยเนี่ยดูตาดูตาแบมือที่ลูก อืมโอเค อืม บ้านอ่ะ
บ้านเอ้ยเจ้ายกตุกนาง
โอ้ นั่นไง ท่านผู้ชมเจ้านี้เขาปลารอบสองนะเนี่ย
ไปรอบหนึ่งแล้วกลับบ้านอีกมาอีกรอบสองไปกินข้าวมา
โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้เอาให้เต็มที่เลยใช่ไหมครับ
วันนี้จะเอาให้เต็มคลุกถังนั่นแหละ
เต็มคู่เต็มถังเลย วันนี้มีสมาชิกมาร่วมด้วยช่วยจับนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วเอาคนตัวใหญ่มา
อืม มาช่วยแรงเสริมนะ ร้องเพลงร้องเพลง คนนั้นหมดแรงแล้วท่านผู้ชม <laughs> หมดแรง
ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วสองวันสามวันแล้วค่ะหมดแรงแล้ว
บอ ทำอะไรมาเมื่อวานก่อน
ทำอันนี้แหละ
จับทุกวันเลย
จ้า
ฮะ
ใส่เต็มตู้เย็นแล้วมั้ง
อะ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอไหนอะขโมย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะตาเยอะแล้ว
โอ้ ตายเยอะแล้วเนาะจ๋า แดดเหรอ นี่เมื่อเมื่อเนี่ย ดิ้นกระเดวกระเดวเลย หิวข้าวหรือยังครับ
หิวแล้วค่ะ
ขอแรงใจด้วย
ขอแรงใจขอกับข้าวด้วย
นี่
ไม่ได้เลยค่ะรายนิดเดียวเพิ่งมา
ส่งถึงที่เลยนะคะ
เพิ่งมาได้เยอะขนาดนี้เลย
มาหลังเพื่อนค่ะ
อืม มาหลังเพื่อนแต่ก็ได้ทั้งวัน
เอากับข้าวมาส่งด้วยค่ะที่เจนกมลค่ะ
ให้พยาบาลแห้ง
เยอะแยะเลยท่านผู้ชมที่เลย
บอกพยาบาลแห้งเอากับข้าวมาส่งคนไข้ด้วย
อันนี้ของใครเอ่ยเนี่ย
แอมโมเนียด้วย
มันแต่
อืม
เวลาเกิดความสะอาดตรงจุก
เก่งโม้นะจอ
โอเตะ โมยอะไร เธอความสะอาดตรงจุก
เนี่ยทุกคนจะมาจะได้ทุกคนเลยบ้านครบคนีก็ได้ แต่บ้านไทยบ้านเจริญก็
งับถึงไหม
นี่นะดูสิเห็นไหมเนี่ย อืม
ค่ะ
แน่น อืม ได้แล้วสองสองกระบุงไม่ใช่เอาสองครุไม่ใช่บอก
โอ้ยเอามาเดียวที่นั่นเลยมาคนเดียวเนาะ
บอก อืมพี่หลานมาช่วยด้วยนี่นะ
ไม่มาร้านมามันไม่ลง
ยังมันโม่แต่ตุยหนูมัน
มามันไม่ลงฮะ
ยังมันโม่พังเต้
จูนเลย กูโมร้านมันเห็นคนเยอะมันไม่ลงหรอก
อืม
อ่าจุ่มมูมันมันจะน้อง ก็ไอตูสนมเตอมันมันก็ไอตูกิน
แม่น กิมเต็นใจ
ถ้าเคยลังโยกรุหมกไก่เนี่ยเนาะ น้ำมันน้อย
เดี๋ยวมันก็มาเนาะ แสดงว่า สระเข้าสู่แห้งแล้วมั้งนั่นน่ะ
แห้งแล้วเขาจะจับปลาแล้ว
แม่น อืม เนี่ยดูสิบรรยากาศสดๆ เจ๊ได้เยอะอีกไหม
เยอะค่ะ
โอ้สุดยอดเลย เนี่ยมือเนี่ยเราปิ้งกรุบเลย ด่านี่ก็ไม่เป็นเงือบแม่น่ะ
อืม
อืม
ว่าอยากจะฮา
ไอ้ห้ามปิ้งกรุหอยเนี่ย
ของป้าบึอู้เยอะแยะเลย
โอ้เก่งจังเลย โอ้กี่แรงเนี่ย
ทั้งตึกเลย
สามแรง
สามแรงด้วยนี่
ดูหุ่นสิคะ
โอ้ เยอะแยะเลย
เดียวลม
สดๆของแท้ๆเลย สามแรง ดูสินี่บรรยากาศเต็มพื้นที่เลยท่านผู้ชมทั้งหลายดูสิเยอะแยะหมดเลยนี่แหละสนุกสนานกัน
ขอบคุณแล้วยาย
อืม
ถ้าไม่พอกินค่อยมาใหม่
อืม
อย่าลุกอะไรกันนักกันหนาวะ
<laughs>
เดี๋ยวเป็นอากาศอยู่กลาง
พอให้หนู โอลับให้อืม พ่อตะบานซีมันนะ อืม ตาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งดู นั่นจับไปได้เรื่อยๆเลยเนาะ อืมถ้าภาพภาพนี้ไปไปลงไปลงเฟซไว้ให้แม่เห็นแม่จะได้บอกว่าเออนี่ไง จ๋า ขอบคุณมากเลยสำหรับได้ให้ภาพบรรยากาศ ให้ผู้ชมได้ชมและติดตาม เอาล่ะเดี๋ยว กินข้าวหรือยังครับ กินแล้วเนาะโอเคครับ อืม สวัสดีครับ